หอม หอมกระแทกใจ หอมมากนะคะ หอมมาก เมล็ดจากเชียงรายนะคะ มีแค่เหลือแค่ 27 ถุงเท่านั้นทุกคนไปดูในตะกร้าได้เลย เราปักไปแล้วนะคะ Wake Up Club คั่วสดๆ ใหม่ๆ มาเมื่อวานนี้นะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ เหลือแค่ 27 ถุงคั่วมาเมื่อวานสดๆเลย ขายของเก่งจังพูดอะไรยายฟังไม่รู้เรื่อง ขายกาแฟค่ะยาย เดี๋ยวหนูแปลให้ Good morning lovely family คุณเจสสิก้า สวัสดีค่ะ Thank you so much. Welcome to the club. Wake up club ready ตบมือ Wake up club ready เอ้ย เธอช่วยแม่ทำมาหากิน Wake up club ready ไม่ตบตาเสียไหมวันโมซาอุ้ยไม่หัวใจ Wake up club ready. Wake up club ready. ไม่ทำไม่ตบละพอ น้องอธิบายกาแฟหน่อยอ่ะ Era, can you explain อธิบายกาแฟหน่อยนะ อันนี้คือกาแฟอะไรบอกพี่ๆสิ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นกาแฟเชียงรายดูสิกาแฟเชียงราย กาแฟเชียงรายค่ะ กาแฟเชียงรายคั่วสดๆใหม่ใหม่เมื่อวานค่ะ คั่วใหม่กาแฟคั่วสดส่งวันนี้เลย สั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยนะคะ สั่งวันนี้ใส่ไข่ต้มทำอะไรได้บ้างทำไข่ต้มทำไข่ยางมะตูมได้ ไข่ออนเซนได้ ไข่ต้มได้ ไข่ตุ๋นได้ ไข่สมุนไพรได้ บางทีใส่แบบเครื่องอบพะโล้เข้าไปนะคะ แล้วก็ทำโยเกิร์ตทำต้มนึ่งได้ด้วยนะคะ แต่ยังไม่เคยทำโยเกิร์ตนะ แต่ส่วนใหญ่จะเคยทำแค่ไข่ยางมะตูมกับไข่ออนเซนแล้วก็ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นยังไม่เคยทำแต่เขาจะมีแบบถังหม้อมาให้เลย แต่ตอนนี้นะคะ สนใจกาแฟก่อนนะคะคุณพี่วันนี้เราเหลือแค่ 27 ถุงสุดท้ายเท่านั้น กาแฟเพิ่งคั่วสดๆ ใหม่ๆ สั่งวันนี้ส่งวันนี้เลยนะจ๊ะ ใครอยากได้เป็นแบบบดเราก็มีให้ อยากได้บดแบบไหนบอกมาได้เลย หรืออยากจะได้เป็นเมล็ดไปคั่วเองที่ร้านกาแฟที่บ้านคุณก็ได้
Mommy, what's that, Mama?
ผมพี่ซาร่าเป็นทรงนี้ ตอนเด็กๆไม่ได้เป็นทรงนี้
This.
อู้เยอะมาก ตอนเด็กๆไม่ได้เป็นทรงนี้จ้ะ ตอนเด็กๆเป็นแบบหยักโศกข้างหน้านิดเดียว แต่อันเนี้ยคุณพ่อได้พ่อมา ของผมแม่จะอยู่ประมาณเชิงเนี้ย แต่อันเนี้ยเป็นเนื้อผมพ่อ แต่ว่าก็ได้ความหยิกมาจากคุณพ่อ
พี่มันไหน
เมล็ดกาแฟค่ะ นี่ ให้ดูความแบบ
นี่
นี่ หอมมาก เพิ่งคั่วมาเมื่อวานเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองชิม เราแบ่งขายแค่ 27 ถุงเท่านั้น เราสั่งมา 5 กิโลนะคะ เมื่อวานขายไปแล้วหมดแล้ว ตอนนี้เหลือประมาณ 27 ถุงนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะคิดว่าเราจะขายเป็นล็อตสุดท้าย เพราะว่าไม่งั้นเราต้องสั่งเมล็ดมาใหม่ แล้วก็ต้องคั่วใหม่นะคะ ซึ่งเราต้องรอสั่ง เพราะว่าเราไม่อยากสั่งเขาจำนวนเยอะ เพราะว่าเขาก็มีร้านกาแฟของเขาที่เชียงใหม่เนี่ยเราอยากจะสั่ง เพราะว่ามันเป็นกาแฟที่เรากินแล้วเราก็มาแบ่งให้กับทุกคนนั่นเอง
เปิดนะ
ทุกคนจะได้กินกาแฟตอนเช้าไปพร้อมๆกันกับพวกเรา Wake Up Club Ready ตบมือ Wake up club ready ตบมือ ตอนนี้ไข่ ready แล้วเดี๋ยวมีเตรียมถ้วยใส่ไข่ก่อน Wake up club ready ตบมือไข่ละถ้วยใส่ไข่มา ถ้วยใส่ไข่ก็มาแล้วนั้น อันนี้ถ้วยใส่ไข่ไม่ได้ใส่กาแฟค่ะล่ะ wait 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 นะนี่ไข่เสร็จแล้ว วิ อ่าแต่ก็ใส่กาแฟ ตูมไม่ตูมตูมไม่ตูม ขายกาแฟสาวน้อยขายกาแฟค่ะ สาวน้อยเอร่าขายกาแฟวันนี้ บอกสิ Wake up club ค่ะ
I want to open.
Open อันนี้ open แล้ว แต่หนูอย่าเอาไปรวมกันนะนี่มันแบบคั่วเก่าอย่าไปใส่ในนี้ไม่ได้นะใส่ในนี้ไม่ได้นะ
Thank you.
อันนี้อันมันคั่วใหม่
Oh.
เดี๋ยวปนกัน หนูต้องดึงตรงนี้ แล้วก็ ดม
Thank you.
ค่ะ ไม่ใส่ไม่ได้ใส่รวมกันไม่ได้ค่ะ ปิดก่อน ใส่ในนี้ได้ใส่ในถ้วยได้
อันนี้มีไม ทอฟฟี่
เมล็ดกาแฟ เป็นยังไงคะ
มันทอฟฟี่มา
มัน coffee มาก กล้วยฉาบเมื่อไหร่คุณเจสสิก้าแป๊บหนึ่งสั่ง packaging อยู่ ทำจริงจัง อร่อยมากคุณเจสสิก้าต้องติดใจ กาแฟเป็นยังไงคะได้อยู่ไหม คุณเจสสิก้าสั่งกาแฟไทยไปใช่ไหมกาแฟไทยหรือกาแฟพม่านะ อุ้ยมะตูมอ่ะนี่มันไม่มันเป็นออนกึ่งมะตูมกึ่งออนเซน อุ๊ย นี่ ไม่หยิบมาเร็วเกิน sorry baby มันมอง แม็กกี้อยู่ไหน ช่วยหาแม็กกี้หน่อย เอล่า หนูปนกันปะคะเนี่ย หนูทำกาแฟปนกันปะคะเนี่ย แม่ไม่ทันได้ดูเลยทุกคน ทำอะไรขึ้นเอล่าเกิดอะไรขึ้นแก่เอล่าเนี่ย หนูทำอะไรคะ
ตรงทอฟฟี่ค่ะ
ทำกาแฟทำไมมันไปปนกันอย่างนี้คะ สวัสดีค่ะสาวน้อยทุกคนสวัสดีค่ะสาวน้อยแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน วันนี้แอร่ามีงาน งานติดต่อเข้ามาแล้วนะ สัมภาษณ์งานค่ะ แบบไปสัมภาษณ์รายการนะ อร่อยไหม
And you.
โอ้ เดี๋ยวต้องเก็บที่เดิมด้วยนะ เดี๋ยวป๊าป๊ามาทำ coffee กาแฟคั่วและถุงละ100กรัมค่ะ กาแฟจากไทยค่ะ กาแฟไทยสั่งไปละมุนลิ้นมาก ใช่เลย แล้วอันนี้ค่ะล็อตใหม่นะคะ 150 กรัมต่อถุงนะคะ น้องเทรน น้องเทรวมฮะเทรวมกันแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้เราเก็บไว้กินเองอยู่แล้ว อันนี้เราเก็บไว้กินเองกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคน อันนี้แยกแบ่งออกมาว่าจะกินกันเอง แล้วก็ที่ใส่ถุงอ่ะใส่แบบ ซีลติดไปให้ทุกคนแล้วค่ะ ถุงละ100กรัม
Out
กาแฟมันติดคาเหรอคะ ไอล่าไปเทรวมกันหรือเปล่า ฮะ ไม่เอานะ ไม่เทรวมกันนะ
I want coffee.
พอแล้วนะ ทำไมหนูทำอย่างนี้ล่ะฮะ เทรวมกันไม่ได้นะ มันคนละแยกสายพันธุ์มันอาจจะเป็นแบบ Era House Blend Era Blend
Mommy, I want it.
ได้ค่ะ อร่อยเอของ Era อยู่นู่น หิวแล้วใช่ไหม
Ma,
อืม
then have a.
อันนี้ยังไม่สุก นี่มันเป็นออนเซ็น เดี๋ยวไม่เอาใหม่ให้
This.
โอเคเลย โอเคเลยนะ
I do.
ก็โอเคนะ เราจะชิมหน่อย
Happy.
มีแบบคั่วบดได้ค่ะ สามารถคั่วหมายถึงว่าคั่วเอาจะไปบดกับหม้อต้มใช่ไหมหรือว่าจะไป drip สามารถสั่งได้เลยค่ะ กดเข้าไปใน select option เลือกได้เลยว่าจะให้บดแบบเอสเปรสโซ่หรือว่าบดแบบ moka pot หรือว่าบดแบบ drip เดี๋ยวเราจะบดไปให้เลย บดแล้วก็ใส่ถุง 100 กรัมแบบซีลแบบนี้ไปให้เลย หรืออาจจะเอาเป็นแบบเป็นคั่วก็มีนะคะคั่วแบบ
Wow.
เป็นเมล็ดก็มีเป็นแบบบด หลาย ๆ แบบจะเอาไปใช้กับแบบไหนก็สามารถระบุเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เป็นแบบเมล็ดเชียงรายคั่วกลางนะคะ จะบอกว่าเล่าที่มาที่ไปให้ฟังของแบรนด์แบรนด์นี้ก็คือเกิดจากการที่เรากินกาแฟกันทุกวันนี่แหละ แล้วเราก็สั่งกาแฟ พี่เขาอยู่ที่เชียงใหม่นะคะพี่คนนี้เขาทำกาแฟอยู่ร้านที่เชียงใหม่อยู่ร้านอยู่หลังวัด ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จริงๆร้านเขาเล็กมาก มีแบบเป็นโลไหมคะ คุณเฟิร์นเราทำมาแค่แบบแบ่งๆกันชิมๆไปก่อน ถ้าชอบเดี๋ยวค่อยเป็นโล ถ้าคุณลองเอาไปชิมเป็นแบบคั่วก่อนก็ได้ว่าคั่วแบบเนี้ย ชอบไหมคุณเฟิร์น ถ้าคุณเฟิร์นชอบแบบคั่วเดี๋ยวครั้งหน้าเราสั่งเป็นโลให้ แต่ไม่รู้ว่าทางฟาร์มเขาอะคือเขาก็มีร้านกาแฟของเขาแต่ซาขอเขาแบ่งขายมา5กิโล คือถ้าจะสั่งเป็นกิโลก็สั่ง10ถุงได้นะคะ สั่ง10ถุงส่งค่าส่งรวดเดียวจบเลย และถุงละ150บาทนี่ถูกมาก1,100กรัมถุงละ150บาทนี่คือถูกมากๆ คือแทบจะไม่ได้อะไร คืออยากจะแบ่งขายให้ทุกคนชิมก่อน ทุกคนชอบแบบนี้ ถ้าทุกคนชอบเมล็ดนี้ ชอบคั่วแบบนี้ เราก็จะได้สั่งมาเพิ่มในล็อตหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวล็อตหน้าก็จะมีเมล็ดอื่นๆเพิ่มมาอีก หรือว่าใครสนใจอยากได้เมล็ดแบบไหน เดี๋ยวซาร่าจะไป survey มาให้ เพราะว่าตอนนี้กำลังพี่แอชอะค่ะเขากำลังทำแบบเรื่องกาแฟเยอะมาก เขาสนใจกาแฟเยอะมากแล้ว เราได้อาจารย์เรียกว่าเป็น master ดีกว่าที่เขาทำเรื่องคั่วเก่งมาก
อืม
หมดแล้วลูก หมด แอนนากินถ้วยเปล่าแล้วตอนนี้ แล้วอาจารย์ที่เขาทำคั่วเขาเป็นคนคั่วที่แบบ skill เขาเก่งมาก เขาไม่ได้แบบทำคั่วแบบ commercial ส่งเจ้าใหญ่ๆ แต่เขาจะทำเฉพาะคาเฟ่ specialty เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะอันนี้ถ้าคุณได้ไปอ่ะ คุณจะได้ skill การคั่วที่แบบ เขาดึงความหวานจากกาแฟออกมาอ๋อไข่เสร็จแล้ว
ใจนี่
หิวไข่เหรอคะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ร้อนๆเลย
โอ้
เอาอีกใช่ไหม เอาอีกค่ะ
อันนี้
ร้อนนะร้อนนะรอก่อน ถามมาได้เลยนะคะ เรื่องกาแฟเนี่ย แต่ว่าวันนี้นะ เราอะที่เราเปิดตะกร้า อันนี้เพราะเราเพิ่งใส่
เออ
<laughs> แม่ขายเก่งจนหาวเลยเหรอ <laughs> ขายแค่แบบนี้ขายของจนหนูหาวเลยเหรอ ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราก็ควายเข้านาก็คนขึงขังก็ละคังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานทำไม
ได้จริง
เออชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันอุ้ยร้อนยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อปักตักหุนหันแล้วอะไร
จะทานทั้งหมดหรอ
ทอฐานเข้ามาลองทอนางมุนโทหน้าขาวทอพุทธเท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอธงคนนิยม นอหนูทำไม
นอนช่วย
บอใบไม้
กับ
ปอปลาตากลม พอพึ่งทำรัง พอผาทนทาน พอพานวางตั้ง พอพันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ จึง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 ยังไง มอม้ายังไง
มามาชิดชัดเดี๋ยวยักษ์เชี่ยวใหญ่ ใหญ่ใหญ่ไปไปใหญ่ใจไป
ไต่เราริงไต่ราว บอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนอง
ฮอนหูตาตา
เอ้ยเอาตรงๆนะทุกคนจริงๆ พูดกอไก่ขอไข่ไม่เคยไม่ได้จำไม่ได้ แต่เพราะมีลูกไง <laughs> เลยต้องฟังกับแอร่าจนท่องได้ ก็เป็นข้อดีของการมีลูกเหมือนกันนะ ทำให้เราจำกอไก่ขอไข่ ABC ได้แล้ว ของแอร่าจิ้มได้เลย จะเอาเยอะเอานิดเอาหน่อยได้หมด แต่ต้องระวังร้อนๆอยู่นะคะช้อน
ช้อน
ช้อนอยู่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะยาง
ค่ะ
สวยๆค่ะ สวยๆ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ สวยอยู่นะ น้องกี่ขวบแล้วคะ2 ขวบ 9 เดือนแล้วค่ะ หกลองหกนะคะ ลองมันร้อนๆนะคะ อุ้ยไข่สวยมาก ไข่กำลังดีเลย เดี๋ยววันนี้ให้แอร่ากินไข่ก่อน เดี๋ยวเราไปทำงานจะได้มีแรง ช้อนใหญ่ไปไหมคะ เอาช้อนเล็กไหม ร้อนไหม เป็นยังไงรสชาติ โอเคไหม
เอาช้อนใหญ่
อ๋อจะเอาช้อนใหญ่ ดูแอร่าทุกวันจน ดูแอร่าทุกวันจนตอนนี้ตัวเล็กในห้องได้ 8 เดือนแล้วอยากให้ออกมาหน้าเหมือนแอร่าอยากฟังแอร่า speak English ค่ะ กาแฟใส่น้ำร้อนแล้วใช้ได้เลยไหมคะ หรือต้องเอามาบดก่อน มีแบบบดด้วยค่ะ มีแบบบดแล้ว
I want this one, Mama.
ไม่เอา this one ค่ะ It's good.
I want this one.
นี่ไข่ขาวกิน
No, you want this one, Mama.
Yeah, speak English ละ This one is good for you. It's egg yolk. Yummy. เป็นยังไงคะ You like it? โอเค โอเค กาแฟคั่วหรือยังคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ ภาวนาให้หน้าตาเหมือนก็พอดูทุกวันเลย จะเอามาเป็นแฝดแอร่าเหรอคะ แต่ไม่ถ้าผมหยิกนี่คือว้าวนะ ถ้าออกมาผมหยิกนี่ว้าวมาก กาแฟคั่วแล้วค่ะ คั่วสดๆมาเมื่อวานเลยนะคะสำหรับใครที่จะสั่งคั่วนะคะ เป็นเมล็ดนะ เดี๋ยววันนี้ใส่ถุง 100 กรัมแบ่งแพ็คให้เลย อยากได้กี่ถุงสั่งมาเลยแต่ว่าวันนี้มีจำกัดแค่ 27 ถุงเท่านั้น เพราะว่าสั่งมาแค่ 5 โล พอสั่งมาแค่ 5 โล พอคั่วเสร็จปุ๊บมันเหลือประมาณ 4 โลกว่าๆ มันเหมือนเบาลงอ่ะ เหลือประมาณ 4 โลกว่าๆแล้วก็เดี๋ยว อันนี้แยกออกมา เพราะว่าเราจะส่วนตัวจะกินกันเอง <laughs> แล้วตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 27 ถุงนะคะ ที่แบ่งออกมาให้ทุกคนก็คือแบ่งไปประมาณ2 โลครึ่งนะแบ่งกันแบ่งกันไปชิม อยากให้ทุกคนได้ลองชิมแล้วก็ถ้าเกิดชอบ จะได้ล็อตหน้าจะได้สั่งมาใหม่ค่ะ เพราะว่าเป็น กาแฟเชียงรายเป็นฟาร์มของคนในหมู่บ้านเขาปลูกกันเองค่ะ แล้วเป็นออร์แกนิกด้วยก็เลยแบบชอบ แล้วพอเรากินปุ๊บเฮ้ยรสชาติมันอร่อยก็เลยสั่งเขามา เป็นเมล็ดเขียว แล้วก็มีเพื่อนเขาคั่วเก่งมาก เขาเป็นเหมือนแบบครูสอนคั่ว แล้วก็กำลังจะสอบเป็น Q grader ของกาแฟอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบมีโรงคั่วเป็นของเขาเอง แล้วก็เลยเอากาแฟเราเนี่ยไปให้เขาคั่ว แล้วก็ได้ เลเวลการคั่วที่พอดีมากๆเลย เขามีความสามารถในการดึงความหวานจากเมล็ด ออกมาได้แบบอร่อยมากทำให้กาแฟคั่วแล้วหอมละมุนมากทุกคน แล้วพอใครที่ชอบกินกับลาเต้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าซาเป็นคนกินลาเต้นมโอ๊ตอะใส่กับนมโอ๊ตมันหอมพอดี ส่วนพี่แอชเขาจะกินเป็นอเมริกาโน่แบบเข้มๆเลยนะคะ อเมริกาโน่ไม่ใส่หวาน คือมันจะไม่ได้เข้มไหมนะ เพราะว่านั้นถ้าเป็น dark roast มันเป็นการคั่วง่าย คือคั่วให้เน้นไหม้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันคือ dark roast แต่อันเนี้ยมันคือ มันไม่เชิง medium roast นะมันจะคือกึ่งกึ่ง medium กึ่งกึ่ง dark เพื่อมันให้เป็น
เอาเอาหด
ออมนิ หดหดอ่ะหดก็กินหยิบไป ทำความสะอาด
ซึ่ง
เราต้องใช้ช้อนเป็นเด็กใช้ช้อน สั่งแล้วครับ ขอบคุณค่ะลองไปชิมดูนะ แล้วส่งรีวิวมาด้วยเดี๋ยวพี่อาจจะเอามา repost ให้เหมือนใคร ถ้าเกิดว่าใครมี TikTok มีน้องเขาได้ไปล็อตที่แล้วเขาแบบเอาไปทำเป็นหม้อ moka pot เอาไปทำเป็นเอสเปรสโซ่แล้วออกมาน่ารักมาก เราก็เลยแบบ เอา คลิปน้องเขาไป repost FC ครับขอบคุณค่ะคุณต้า คุณต้าสั่งเป็นแบบเมล็ดหรือสั่งเป็นแบบบดไปคะถ้าเป็นแบบบดก็ง่ายหน่อย แบบบดเนี่ยอาจจะได้ช้านิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เมล็ดมัน degas ออกมานิดนึง เพราะมันเพิ่งคั่วเลยนะ แต่ใครที่สั่งแบบคั่วเมล็ดเลยเดี๋ยววันนี้แพ็คส่งให้เลย ส่วนใครที่สั่งเป็นบดเดี๋ยวพรุ่งนี้บดให้แล้วก็จะใส่แพ็คแบบนี้ส่งไปให้นะคะ รอให้มัน degas สัก 3 วันมันกำลังจะดี เพราะว่าถ้าเกิดคั่วปุ๊บบดปั๊บเนี่ยมันอาจจะแบบยังไม่นึกออกปะเหมือนแบบเราคั่วปุ๊บมันยังไม่ เสร็จสมบูรณ์กระบวนการคั่วอย่างเงี้ยแล้วเราไปรีบบดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้ประมาณสักพรุ่งนี้จะบดให้แต่ใครที่คั่วปุ๊บเดี๋ยววันนี้แพ็คส่งให้เลย แต่ว่าขออนุญาตแบ่งแค่20ตอนนี้เหลือ25ถุงแล้วจ้ะแบ่ง25ถุงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมล็ดมีเครื่องทำเมล็ดครับ โอเค ถ้ามีเมล็ดเป็นเครื่องทำกาแฟเดี๋ยววันนี้ส่งให้เลยนะคะ คุณต้าลองไปชิมดูอยากให้ลองแล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดเชียงรายนะ แล้วก็ดูฝีมือการคั่วของเพื่อนคนนี้ว่าเขาคั่วได้ว้าวขนาดไหนนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะเพจTikTok Wake Up Club Wake Up Club Thailand นะ ถ้าจำไม่ผิด Wake Up Club Thailand คั่วกลางค่ะ จริงๆมันจะเป็นคั่วกลางแบบกึ่งๆไปทาง dark นะ มันจะอยู่กลางๆระหว่างกลางไป dark เพราะว่ามันเขาเรียกเหมือนแบบ omni อ่ะมันจะไม่ได้ไหม้นะ เพราะว่าถ้าคั่วเข้มอ่ะมันคือเหมือนคั่วให้เน้นไหม้ใช่ไหมคะเหมือนที่เรากินกาแฟทั่วไปแต่เนี้ยคั่วกลางมันจะเป็นแบบต้องใช้ skill ในการคั่วนิดนึง ก็คือ omni.